ครับมื้อนี้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสิพามาชมสวนหมากครับ นี่ครับ สวนหมากครับพุ่นน่ะหมากครับ เห็นบ่ครับพุ่นบักหลายหนึ่งครับ ท่านครับท่านหัวหน้าเพิ่นเกษียณแล้วเพิ่นเลยมาปลูกหมากครับพุ่นน่ะ เพิ่นปลูกหมากจักหน่อยเพิ่นก็สินั่งเก็บกินเงินแล้วบัดนี้ หมากครับเราคิดบ่คือหมู่ครับ ปลูกบักหลายหนึ่งครับพุ่น ยาวเลยครับ ปลูกหมากมีที่มีทางเราก็บอกให้ปลูกอยู่คือบ่ได้ปลูก พู้น เราบอกว่าจักหน่อยนี่หมากเป็นราคาค่อยส่งออกเอาไปเฮ็ดยาว่าซั่นครับ อืมเบิ่งครับพี่น้อง ของเราเริ่มสิออกหน่วยแล้วครับ ใหญ่นะสามปี อืมพู้นล่ะ อู้ย งามบ่ครับพี่น้อง ปลูกนำข้างทางย่างไปจ้ะ นี่ พู้นล่ะ เต็มอยู่ สวนหมากแล้วพู้นน่ะ กกอกกกล้วยครับปลูกแซมกันไปเบิดครับพู้นน่ะในสระก็มีปลาครับปลากิน ปลา มะยมชิดแล้วก็ปลูกกกกล้วย โอ้มีแต่แนวกินแนวอยากครับ วัยเกษียณครับ พักผ่อนแล้วก็นอนชมสวนไป มื้อนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยม มายามแล้วครับ นี่ครับ เริ่มเป็นหน่วยแล้วพี่น้อง เห็นบ่นี่ เป็นเงินของเราเลยนี่ นี่ หมาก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 นั่นออกหน่วยแล้ว อะพุ่นน่ะพุ่น โอ้ย นั่นก็อยู่แล้วบัดนี้ เกษียณมาหาเฮ็ดคือเรานี่บ่ นี่งัวนำ ปลูกหมาก ข่าก็มี เต็มที่ แวะมายามเพิ่น หาแนวกิน ยามมื้อแลงแล้วนี่ อื้อกล้วยหอม บ่ค่อยงามปานใด แล้วก็ปลูกกระต๊อบไว้ เถียงนา เอาไว้กินเหล้ากินเบียร์ นั่งชมเบิ่ง พักผ่อนหย่อนใจ นาข้าวก็มีครับพู้น มีครบทุกอย่างนะ เกษียณแล้วนั่งกินบำนาญ นอนวันตื่นขึ้นกินข้าว เอาเอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดเป็นแนวทางครับ สนใจมาเบิ่งเอาเลยครับสวนเราอยู่อำเภอเดช เลยสี่แยกนากระแซงมานิดนึงทางไปทุ่งศรีอุดมครับอยู่ซ้ายมือ เอามาแวะมาเยี่ยมชมเบิ่ง อ่ะไว้ที่นี่ครับเอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง พ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ